โอ้ดัง <laughs> สิดังแล้ว ขอกก็ได้
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แกได้ซีนบ่หลาย
บ่ต้องถือศีลบ่ลงดอก เครื่องเพลงบ่มี ไปไปรับไป ย่านอยู่ในหัวเจะฟ้าของก็ดี โอ้ยฉันที่เกเรเกเรอยู่
ไปไป
เอามาถ่ายเอาเองนำ เอา
ไปเอาไปลูก
ถือกล้อง
เขาไปข้างในพุ่นเฮา ไปยืนทางเพิ่นเด้อถ่ายมาทางนี้
น่ามีบ่มือกล้องมัน
ได้ ดังแล้ว ดังแหละ
ยังมาใกล้ๆลูกมา หน่อย เอาขามันนั่น
ว่าคือพร้อมจังเลย
อยู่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 ใจเย็นเย็น
ว่าไม่มาตาย
ไปถ่าดึงผู้นี่ถอดเสื้อ ถ่าดึงเด้อ ดึงขามัน
บัว คิว คิว ของละมู
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด
คืองามแต่ตัวนี้ คือคนดัก
สมน้ำเพิ่นนี่แหละ สมน้ำหมอนี่แหละสมเทียม
ผสมมัมมี่
อืม
น้องยังคือนักดีเลย
ไปนี่ละเบ้งเบ้งเอาเบ้ง เบ้งซอยเพิ่น
ท้องคลอดมันหน่อยหรือมันเป็นหยัง
มีผักไหนบ่
เบ้งซอยเพิ่นเบ้งซอยเพิ่นเออ
มาหามึงเด้อถ่ายมึงเด้อเห็นงัววะ
เห็นอยู่ครับ
ไกลๆเบิ่ง เห็นอยู่บ่ใกล้ เอา เอากล้องจับดี
นั่นดินั่นดิเอาดึง ดึง เอาดึง มันก็อยากนอนเพราะมันเลย เอา อึบ อึบ เอ้า หมอกับพวกหมอบัดนี้เอ้า
เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่นี่ถ่ายมาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ได้สมใจตะแพงไปงัวเถอะ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่ง เออ อึ๊บ
ไปตากแดดมันดังมัน
เออ เอามันนี่ก่อน
โอ้โอ้
ปล่อยแม่เลยปล่อยแม่เลย
ตำข่อยละ
ปล่อยแม่เลยครับ
มันจะตำดากข่อย
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆแงกเบิ่งแงกเบิ่ง เออ เป็นไดเป็นได ได้
โอ้เดี๋ยวสมใจ
เอาถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่ง นี่ถ่ายหมอน้ำแน่ถ่ายหมอน้ำแน่ เออแงกออกไปอีกเบิ่ง เออเย็นที่กันถ่าย <laughs> ตากล้องก็ล่มแล้วพี่น้อง เออหาผามาเช็ด หาผามาเช็ดสิถ่ายให้
เอาไปมือกล่อง
เออสิถ่ายให้วันนี้ไปอยู่กับงัวไปอยู่กับงัว
เบิ่งแม่มันมา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา
เอาเลี้ยเอาเลี้ยเอา อย่าห่วงจะห่วงจังหน่อย อย่าห่วงจังหน่อยแม่บ่ห่วงหลาย นี่ ทำคลอดเรียบร้อยได้ตัวผู้อย่างดี
ตอนนี้พ่อต้องซื้อผู้ชายเลยเด้อได้
เออได้ตัวผู้อย่างดี
ผู้ชายแล้ว
หุ่นแดงจึงเครื่อง แค่บ่ดึงก็บ่ออก อุ้ย อยู่บ้านคำโพนครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญทำคลอดครับ นี่ผู้บ่าวส่งแดงครับง่วง่วเพิ่นครับนี่ครับเป็นนางง่วยบ่ครับ เป็นนางง่วยบ่ <laughs> เอาว่าดีว่าดี เออ นี่อุ้ยดังแล้วดังแล้วเพิ่นว่า ดังแล้ว
มันเลียอยู่พี่สิบ่เป็น
มันเลี่ยมันเลี่ย
เรียกอยู่กระยานเนาะ
เออ
ยานอยู่
เลี่ยอยู่เลี่ยอยู่
ผูกไว้เด้อผูกไว้นำ
เคลียร์เอานั่นออกมา
แล้วมันสิออกมา
เคลียร์เสียกออกมาให้ผมเนี่ย
น้องมันไหม
2-3 ชั่วโมง
โอ้
อย่างต่ำก็3 ชั่วโมง นั้นคือสิบ่ห่วงปานไหนดอกคือว่า
ถามว่ามาถามน้อง
เนาะ
ไปเชี่ยวถามน้องมันเด้อค่ะ
เออเท้าน้องมันเฝ้าเด้ออย่าพลาดสายตาเด้
พี่
<laughs> โอ้แข็งแรงอยู่ดอก แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
จักบาทล่ะ
300
ได้สมใจได้สมใจ
ที่นั่นมันไม่น้องใหญ่ด้วย
มาซอยไว้ทันมาซอยไว้ทัน
เป็นลูก
ขาสี่ตั้งแต่โดนเพราะว่างัวตัวใหญ่ออกเองบ่ได้ครับบ่มีแห้งเบงเด้ เขาต้องซอยเขาต้องซอย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับ
ครับครับครับ
โชคดีโชคดี
ครับ
มันหมานมันหมาน
ผมยังอยากมันตาย
เออบ่ตายบ่ตายแน่นอน
มือกล่องมือกล่อง
ย่างแล้วแห้ง
เฮ้ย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 ระวังระวังระวังเด้อระวังเด้อ ไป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 
บ้านนี้เขาไม่ช่วยเขาหา